สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่รัฐจะมา พาทำผัดบรอคเคอรี่น้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ พอเวลาน้ำเดือดเราก็ใส่บรอคเคอรี่ลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะ ทำกับข้าวของเราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาสักพักหนึ่ง
ว่าเออ
มากินแล้วหรอ
แล้วหุงข้าวดีขึ้นนะกูว่า
สุกประมาณนี้นะคะ เราก็เติมหอมกับหอมกับกระเทียมค่ะ จะได้เพิ่มความหอม ผัดผัก น้ำของเราค่ะ
ทำแบบ
แล้วเราก็เติมเกลือ
โรย แต่อันนี้
เกลือเล็กน้อยนะ อ่า ได้แล้วค่ะ เป็นไง น่าทานไหม ผัดบรอคเคอรี่สุขภาพของเรา ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดบรอคเคอรี่น้ำของเรา เมนูสุขภาพนะคะ ไว้ติดตามคลิปต่อไปของพี่รัฐนะคะ ว่าจะพาทำเมนูไหนกันต่อไปค่ะ